ทางโรงพยาบาลศรีธัญญาจึงมีความจำเป็นต้องปิดบริการในส่วนห้องจิตเวชฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กรกฎาคม หกสิบสี่ กรณีเร่งด่วนฉุกเฉินท่านสามารถติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า แปด สี่ แปด สอง ทางโรงพยาบาลศรีธัญญาและกรมสุขภาพจิตขออภัยพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งในความไม่สะดวกมา ณ ที่นี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับยอดผู้ป่วยในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค รายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันระบุว่าเบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายจำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ ราย ติดเชื้อในเรือนจำที่ต้องขัง ห้าร้อยเก้าสิบห้า รายหายป่วยกลับบ้าน หกพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายหายป่วยสะสม สองแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายน สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสอง รายเสียชีวิตเพิ่ม แปดสิบ ราย